บ่ง
ไปไปไป บอกว่ารอด้วยรอด้วย เร็ว โอ้วิ่งวุ่นเลยวิ่งวุ่นเลยไปไหนเนาะวิ่งวุ่นเลย ไป งานป้าแอนถือให้หนูหน่อยไป ปุ๊ตกใจอะไรปุ๊ตกใจอะไร ไปเร็วไปดูเดี๋ยวอยากถามป้าไทยบ้านว่า
แอนมันก็มีความสามารถเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวอยากถามว่า
ฮะ
น้ำนี้ได้แต่ใดมา
น้ำนี้ได้แต่ใดมาจ้า
ฝนมันตกยะอาชีบอกว่าฝนมันตก
เมื่อคืนฝนตกเมื่อวานไงพาคืม
อ๋อรู้เลยถ้าพูดถึงยาชีรู้แล้ว
เมื่อวานนี่มันมีที่มาที่ไปป้าที่บ้านจะล้างจาน
<laughs> เออ
ย่าน้ำมันไม่ไหล
เออ
ย่าก็บอกไปไปดูดิมันเขย่าตรงนั้นย่าบอกโอ้ยเขาไม่ได้เสียบปลั๊ก ย่าก็เลยเสียบปลั๊ก
เสียพิษ
เสียบปุ๊บเสียบปิด เสียบปุ๊บทางโน้นก็ออกพอดีมันก็มาทางนี้พอดีไงมันมีความจะเหมาะกันพอดีเลยไง ดึกๆมา ดาด้าลงไลน์บอกว่าน้ำส้มปั๊มครับ
เออ
มืดเขาก็เลย ออกมาดูว่ามีใครเสียบไว้ว่า
ไอตอนนั้นปิดโทรศัพท์แล้วเครื่องที่มีไลน์เลยไม่รู้ว่าน้ำปากเต็ม
แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนสภาพก่อน
โอ้โห
นี่เอาเครื่องมือคนละอัน
โอเคโอเค
ท้ายรถเมื่อวานลากมา
โอ้โหป้าไทยบ้านบอกว่างานเข้าสววันนี้
นะเอาคนละอันเลย
นี่เครื่องมือ
คนละอัน
เราเอ้าปุ๊จะไปส่องไหนปุ๊
คำตอบเลยส่งอาหารเที่ยง
โอ้ จะมาส่งอาหารเที่ยงหลังบ้านสาวมนทำไมดกขนาดนี้อันนี้เขาเรียกมังเกือกบ่ โอ้มะกอก
มัก
<laughs> โอ้มะกอกน้ำลูกใหญ่เบ้อเริ่มเลยพี่น้องแอดแอนอ่ะกินไม่ค่อยเป็นนะ กินไม่ค่อยเป็นนะ
มาเอาแล้วล่ะ นี่แหละบอกเลยอุ้ยจุ๊บจุ๊บ
โอ้โห
นี่เลยพวงนี้เลย
อ่ะ โอ้ปุ๊บอกปุ๊ถึงกับอึ้งเลยนะพี่น้องเยอะเยอะมาก
แมน
ไม่แล้วยอดมันกินได้ไหม
เดี๋ยวจะทำท่าให้
เออเดี๋ยวนี้ปุ๊เริ่มเข้าสมาคมแล้วเป็นแล้วเริ่มอยู่เป็นแล้ว <laughs> เริ่มจะอยู่เป็นแล้วงานนี้
เอามะละกอได้ไหม
อ่ะไปเอามะละกอด้วยปะโอ้โหโอ้ โหปุ๊ถึงกับเขมือบเลยแบบ <laughs> โอ้อยู่เป็นนะเราอะ
เอาภาพไม่สวยๆเออ เอา
<laughs> โอ้ โหดูปุ๊จะกินทุกอย่างเลยพี่น้องอ่ะอยู่ใกล้ๆนะปากเลย อุ้ยมีสองลูกนะ มีสองลูกปุ๊นู่น
ชอบผัก ตายแล้วตายกิน
<laughs> น้อยบุกบ้านป้าดาแล้ว
ผักอันนี้ก็
บุกบ้านป้าดาแล้วมินน้อย ไหนมินน้อยอยู่ไหนนี่
นี่มันต้องเป็นหอมอะไรป้าเทบา เป็นหอมหัวใหญ่
ไอ้นั่นหอมไอ้นั่น
โห
ที่เราเอาตำหัวเอาหัว
บุกบ้านป้าดาแล้ว โห นายช่างตามสวด่วน
เมื่อวานเขาก็ลงไลน์ไม่ได้อ่านนะ
แกไม่รู้ว่าสวกำลังเดินมา
เมื่อวานเขาก็ลงไลน์ไม่ได้อ่านนะ ห้ามเกิน5 นาที
เออ
ให้หยุด3 เดือน
ไป
ไม่มีใครมาเลย
อ้าว ช่างใหญ่เรียกด่วนนะพี่น้อง
มีแต่ไฟกับยาที่สองคน
ช่างใหญ่เรียกสวด่วนมา
แอนรู้ไหมเมื่อคืนนี้น่ะ
ไม่รู้ค่ะ
ติดต่อหา อ๋อหน่อใหญ่แค่เนาะหน่อไม้
ไหนมันขึ้นยัง
เนี่ยกี่ตัว
กี่ตัว โอ้โหหน่อไม้
เดียวหน่อใหญ่ขึ้น
อ่ะ วันนี้สวเขาจะมาทำอะไรกัน
ตัดเลยตัดใบมันเห็นไหมที่ทำตัวอย่างให้ดูนะแตกยอดเลยเห็นไหม
โอ้นี่ไง
โอเค
สุดยอดเลยเกลี้ยงเลยพี่น้อง ไป นี่ค่ะตัวอย่างนะวันนี้สวเราจะ ตัดใบนะคะต้นชะอมให้มันเกลี้ยงแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาตัดต้น ใบต้นชะอมนะพี่น้องเราจะตัดให้มันเกลี้ยงเลยพี่น้อง
ใครมีเบอร์พี่รอมถามพี่รอม นายช่างใหญ่ขอตัดหน่อยขอยาง
ไม่เป็นไรตัดเลยเขาบอกว่าให้ เขาบอกให้เอาไว้ที่นี่เลย
ลากมาหมดเลยยาวมาเลย
นะคะ ฮะ
ตัดแล้วลากมาเลยเด้อ
ไปหาเลยนะ ไปหาแม่บุญเอ้มันก็มานี่แหละ ยากำลังจะไปเอามาแล้วเอามานี่
เดี๋ยวมีบุญก็มาแล้วโอ้ใบบุญโอ้มีบุญไม่ใช่ใบบุญลูก ใบบุญนั้นมันรดแล้วลูก
ต้องตัดมันก็บวมอยู่
ก็ต้องระวังนะมีหนามนะ
แล้วอีกสักประมาณสิ้นเดือนถ้า มันไปไหน
อืม
มันก็จะตัด
อืม
มันกินมันจะ
ไม่หรอก เขาบอกว่ายิ่งตัดยิ่งขึ้นเนาะ
มันไม่ไปไหนลูก
เดี๋ยวแม่ดาก็มานี่แหละค่ะ
เอามาสายยางแล้วไม่ได้ก็มา
ใช่ใช่เดี๋ยวมีบุญก็มา
สวยสวยใครสวยถูกเอา ไปยืนดูตรงนั้น
เราจะตัดให้มันโล้นๆเลยนะคะทุกคน ให้มันโล้นเลย
ไปยืนตรง เรื่องตัดให้ไว้ใจ
เรื่องกินก็ให้ไว้ใจเช่นกัน <laughs> แต่ว่าอาจจะไม่ทันนะ <laughs> ไม่รู้ใครกินก่อน
ใครบ้านใคร
เนี่ย
ยาอาชีมีคดีเยอะ
ช่างใหญ่บอกตัดด่วน นี่พี่น้องนี่แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย โอ้ตัดมันก็เพลินดีเนาะ น้ำปูเนาะ
ไม่รู้เกิดมาเพิ่งเห็นนี่แหละ
ตัดก็เพลินดีนะครับพี่น้องนี่ วันนี้พวกเรามาเข้าสวนกันนะพี่น้องเด้อ ค่ะ
เอาเลยเอาตรงนี้แหละได้ไม่ยาว
พอดี ช่างใหญ่บอกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่าเผอิญติดงานนะฮะ
เผอิญว่าไม่มีหมามา
ลุงกล้องคอย
กองคอย ช่างใหญ่บอกว่าไม่มีใครมาสัก
ปากแปรก็ยังไม่มาไง
ปากแปรก็ยังไม่มาเลยพี่น้องเอ้ยโอ้สุดหาแล้วฮะคลิปนี้ จ้ะแอดมินระวังหนามมันนี้แล้วอยู่ห่างๆนะคะลูก จ้า แอดมินเหงาไหมลูก ไม่เหงาหรอกมั้ง แปะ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 กินก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหมคะ ใครทำให้กิน ใครทำให้กินคะ ใครทำให้กิน อ๋อใช่ใช่ใช่มันมีหนามนะลูกอย่าไปจับมันนะ เดี๋ยวมันจะบาดมือนะคะให้ผู้ใหญ่จับ ไหนอันไหนมีค่ะลูกอ๋ออันนี้ไม่มีลูกจับได้อันนี้ อย่าไปจับต้นนะลูกอย่าไปจับต้นนะคะ
ได้ขยะ
นี่ค่ะ ค่ะมันมีหนามมันมีหนาม อ่ะนะคะ FC นี่ก็เป็นกิจกรรมของสวเรานะส่วน แอดมินก็มาฮะ ค่ะ แอดมินหนาวไหมคะ ไม่ค่ะ <laughs> จะบอกให้หนาวก็ไม่หนาวเนาะ หนาวแรงไหมคะ อ่ะก็หนึ่งต้นนี้ก็8 นาที10 นาทีได้อยู่นะพี่น้องนะจ้ะ กว่าจะเสร็จนะหนึ่งต้นนี้นะคะ8 นาทีได้อยู่นะพี่น้อง จะกล้องป้าถ่ายบ้าน เข้าใจว่า
กล้องป้าบ้าน
ไปดูกล้องป้าแอนที่เห็นป้าแอนไหม เนี่ยไปดูดิ ไปชะเง้อดูนะ ว่าเห็นป้าแอนไหมแต่ไม่ต้องพูดนะ ดูซื่อๆ ดูเห็นป้าแอนไหมเห็นป้าแอนไหม ดู เห็นไหมไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด เห็นไหมคะ
บอกว่าเห็นไหมเห็นไหมไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดให้ไม่ว่าอย่างเงี้ย
ไม่ต้องพูดก็เฉยอยู่นะ
เห็นไหมเห็นไหม
ไม่เราจะฝึกไหวพริบเขา เราฝึกไหวพริบเขาว่าเขา ฮะ เป็นยัง
ไว้ใต้โคนมัน
อ๋อ
เวลาพวกเจ้าเดินมาเก็บยอดมันก็ โดนตีนเนี่ย หนามมันน่ะโดนตีน เวลาพวกเจ้าเหยียบเวลามันแห้ง ต้องเอาคุมโคนมัน
อืม
จะตัดมือเดียวเงียบเงียบเงียบ
อ่ะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ FC นะสวัสดีค่ะ